สวัสดีครับ คลิปนี้มีโอกาสได้มาเดินตลาดธัญญานะครับ ตลาดธัญญาอ้อมใหญ่นะครับ นี่จะเป็นทางเข้าด้านหลังนะครับ ไว้จอดมอเตอร์ไซค์นะครับ เสร็จแล้วก็เดินเข้ามาเลยนะครับ มีอาหารขายเยอะแยะนะครับ สำเร็จรูปก็มี อาหารสดก็มีนะครับ พวกปลาพวกกุ้งหอยนะครับ เยอะแยะนะครับ ส่วนมากจะเป็นสำเร็จซะมากกว่านะครับ ซื้อไปกินได้เลยนะครับ ใครอยู่ใกล้ๆหรือผ่านมานะครับ ตลาดธัญญาติดถนนเพชรเกษมนะครับ ข้างถนนเพชรเกษมเลยนะครับลานจอดรถใหญ่โตนะครับ สะดวกสบายนะครับ สะอาดด้วยนะครับ ที่นี่นะครับ จะเปิดช่วงบ่ายนะครับ ประมาณบ่ายสองเป็นต้นไปนะครับ นี่นะครับลานจอดรถใหญ่โตนะครับ จอดได้หมดนะครับ ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมนะครับ แวะมาตลาดธัญญานะครับ อ้อมใหญ่